วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเข้าสาย control หรือว่าสาย power ของ Air Samsung นะ นี่ตัวนี้ Samsung วิธีการเข้าสายนะ เพราะว่าของตัวเนี้ยมันเป็นตัว 9,000 BTU แต่ในแผ่นเพจมันเขียน 8,500 BTU วิธีเข้าสายนะครับ ซึ่งสายตัวเนี้ยนะ เราเข้ากับเบเกอร์สายตัวเนี้ยมันมากับของตัว Air Samsung แล้วนะครับ เราก็จะร้อยออกมาด้านหลัง ร้อยออกมาด้านหลังมาเข้าเบเกอร์ แล้วก็ไปที่ไฟนะ แล้ววิธีเราจะต่อเข้า power ก็คือ มันจะเขียนนะครับเนี่ย N1 1 2 นะ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นสาย control อันนี้ก็เป็นสาย neutral อันนี้เป็นสายลาย ซึ่งตัวเนี้ยที่เป็นสายสีน้ำตาลเนี่ยที่เป็นสาย เห็นไหมแสงมันอ่ะที่เป็นสายสีน้ำตาลนี่นะ ซึ่งทุกคนน่ะจะมีสายอันไหนที่ใส่ร้อยไปกับด้านหลังนะ เป็นสาย control neutral นะ ลาย ซึ่งด้านหลังของคอยร้อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ N1 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สายอยู่ในตัวเครื่องนะ ซึ่งสายในตัวเครื่องเนี่ย อันนี้สายในตัวเครื่องเนี่ยดูด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ย control neutral line คือด้านบนเนี่ยคือสายอันนี้นะ แล้วก็สายด้านล่างเนี่ยที่เราต่อมาใหม่เนี่ย อันนี้คือเราต่อมาใหม่นะ ต่อมาใหม่เพื่อจะเอาไปที่คอยร้อนด้านหลังแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอันเนี้ยสายที่บอกไปกินนะ ที่ต่อใหม่นี่เอาไปด้านหลังนะครับ นี่อันนี้สายที่บอกคือต่อไปด้านหลัง3เส้นนะ วิ่งไปกับท่อ เดี๋ยวนี้จะมาใส่รางอีกทีนึง แต่นี่มาแนะนำให้ก่อน วิ่งไปกับแล้วก็ไปลงที่คอยร้อนด้านหลังนะ ส่วนด้านหน้านี่คือฝา เนี่ย วันนี้ติดซัมซุง นี่นะครับที่ผมบอกว่าต่อสายใหม่จากด้านล่างนะก็คือออกมานี่ ลงมาไล่มา ก็มาเข้า สัญลักษณ์จะเป็นเหมือนกันเปิดฝาตัวนี้ออก เป็นเหมือนกัน N1 แล้วก็1 2 control คือเข้า N1 นะครับแล้วก็ neutral แล้วก็ลายนะตามที่ของคอยเย็นข้างหน้าเลยนะ ซัมซุง มาแนะนำครับเป็นแนวทางไว้ นี่นะชัดๆ แล้วเมื่อต่อเสร็จก็ ทำการปิดฝาเข้าไปเป็นอันว่าจบแล้วก็ใส่ นี่ ฝาครอบด้านบนนะครับทุกคน